ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ โดยที่ทำการปกครองจังหวัดจัดการประมูลราคาเช่าร้านจำหน่ายสินค้าเพื่อหารายได้สำหรับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดลพบุรี ตรวจเยี่ยมการดำเนินการจัดหารายได้จากร้านจำหน่ายสินค้า งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดลพบุรี ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยวิธีการประมูลราคาร้านค้าจากผู้สนใจที่จะนำสินค้ามาจำหน่าย ซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากโดยบรรยากาศการประมูลร้านค้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทางนี้ผู้ที่ประมูลได้จะนำสินค้ามาขายในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พระนารายณ์ราชนิเวศ โดยผู้ที่สนใจจะนำสินค้าประเภทอัญมณี ผ้าไหม ผ้าทอ เสื้อผ้าสำเร็จรูป เครื่องประดับหรืออื่นใดที่ไม่ใช่อาหาร เข้ามาจำหน่ายภายในวัง ยังสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่กลุ่มงานปกครอง ที่ทำการปกครองจังหวัดลพบุรีชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 เก้า ในวันและเวลาราชการ โดยมีพื้นที่โซน หนึ่ง ล็อก C และโซน สอง ล็อก E ล็อก F ล็อก G และล็อก H นะคะ ประมาณ สามสิบสอง ล็อก ที่ยังสามารถเปิดให้ผู้สนใจเข้ามาสอบถามได้ตามที่ให้รายละเอียดไว้เลยค่ะ